สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้กันด้วยครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในส่วนของตัวละครอย่าง Neuvillette เนาะที่เขาเนี่ย rerun เข้ามาในตู้ครึ่งหลังของ patch 5.2 กัน โดยเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เนาะก็จะมีเรื่องข้อมูลตัวละคร อาวุธและ Artifact ข้อดี ข้อเสีย ทีม รวมไปถึงความน่าสุ่มใน patch ปัจจุบันกันนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับคือข้อมูลตัวละครสำหรับตัวละครอย่างพี่นิวเนี่ยเขาเป็นตำแหน่ง main DPS ที่อาวุธหลักของเขาเนี่ยก็คือสื่อเวทเนาะ ส่วนรูปแบบสไตล์การเล่นของพี่นิวเนี่ยค่อนข้างง่ายและไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะว่าเราเนี่ยจะเน้นไปที่การชาร์จโจมตีซะส่วนใหญ่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีนึงในส่วนของ skill นะครับ มาที่เรื่องของ skill หรือพรสวรรค์กันบ้างนะครับ โดยผมขอเริ่มที่เรื่องของการโจมตีปกติก่อนเนาะ จุดเด่นของตัวพี่นิวเนี่ยคือการชาร์จโจมตี โดยการชาร์จโจมตีเนี่ยจะเป็นการปล่อยคลื่นน้ำเส้นตรง ซึ่งก็ทำ damage ค่อนข้างแรงพอสมควรเลย แต่การชาร์จโจมตีของพี่นิวเนี่ยจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยนานพอสมควรก่อนจะยิงคลื่นน้ำเนาะ ซึ่งมันก็มีวิธีการ skip การชาร์จอยู่นะครับ โดยเราจำเป็นต้องมีตัวหยดน้ำหรือ droplet เนี่ยอยู่ 3 หยดในระยะ เพื่อให้พี่นิวเนี่ยดูดเข้าไปเพื่อ skip การชาร์จไปที่การยิงคลื่นน้ำได้ทันทีเลยเนาะ โดยการที่เราจะได้เจ้าตัวหยดน้ำเนี่ยเราจำเป็นต้องปล่อย skill E หรือ skill Q ก่อนเนาะ นอกจากนั้นเองเนี่ยเจ้าตัวหยดน้ำจะไม่ได้ช่วยแค่การ skip การชาร์จนะครับ แต่ช่วยในการฟื้นฟู HP ให้กับตัวพี่นิวด้วยเนาะ มาที่ skill E หรือ skill ท่ามันนะครับ ง่ายๆเลยคือตัวพี่นิวเนี่ยจะเรียกน้ำตกออกมาโจมตีใส่ monster นอกจากจะสร้าง damage แล้วเนี่ยจะสร้างตัวหยดน้ำขึ้นมา 3 หยด และนอกจากนี้จะเรียกพลังปฐมภูมิประเภทพลังวิญญาณเนี่ยมาสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ มาต่อที่ skill Q หรือ skill Ultimate มานะครับ skill นี้ง่ายๆเลยคือพี่นิวสร้างความเสียหายเป็นแบบ AOE เป็นวงกว้างเนาะ นอกจากจะสร้างความเสียหายแล้วเนี่ยตัว skill Ultimate เนี่ยจะช่วยสร้าง droplet หรือหยดน้ำขึ้นมาให้ทั้งหมด 6 หยดนะครับ มากันที่เรื่อง skill Passive กันบ้างนะครับ โดย skill Passive เนี่ยคือเมื่อทีมเราทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยพี่นิวจะได้รับ buff ทำให้การชาร์จโจมตีเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ มาต่อที่อีกหนึ่ง skill Passive นะครับคือทุก 1%ของ HP ปัจจุบันที่สูงกว่า 30%ของ HP สูงสุดของพี่นิวเนาะจะเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุน้ำให้กับพี่นิวซึ่งเพิ่มได้มากสุด 30%นะครับ มากันที่เรื่องของอาวุธและ Artifact กันบ้างนะครับโดยผมขอเริ่มในส่วนของตัวอาวุธก่อนเนาะ สำหรับอาวุธนะครับแน่นอนว่าประจำตัวก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่นิวอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีประจำตัวเนี่ยเราสามารถใช้เป็น4ดาว BP แทนก่อนได้เนาะ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่สายเติม BP เนี่ยตัว Prototype Ember หรือ The Visit เนี่ยก็สามารถใช้แทนได้เช่นเดียวกัน แต่ The Visit เนี่ยอาจจะต้องสุ่ม buff หน่อยนึงเนาะ ซึ่งถ้าเราได้ buff โบนัสธาตุเนี่ย damage ก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนในเรื่องของ Artifact นะครับผมจะขอแนะนำไปที่เซต Hunter เนาะก็จะเป็นเซตที่ดีที่สุด หรือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำเซต Hunter ไว้เนี่ยก็ใช้เป็นเซตสีน้ำแทนก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยก็ควรใช้เป็นเซต Hunter นะครับ เพราะว่าเซตโบนัสเนี่ยจะให้เป็น crit rate เมื่อเลือดเราเนี่ยมีการเพิ่มหรือลดเนาะ ส่วนการ build status นะครับผมจะแนะนำนาฬิกาเนี่ยไปที่ HP เปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนถ้วยเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นกับฟูรินะเนี่ยจะใช้เป็นถ้วย HP แต่ถ้าเกิดเราไม่เล่นกับฟูรินะเนี่ยเราใช้เป็นถ้วยโบนัสน้ำเนาะ ส่วนหมวกก็จะเป็น crit rate กับ crit damage ตาม balance นะครับ โดย crit rate ที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ 60%ขึ้นไปในกรณีที่เราใส่เซต Hunter เนาะ มาต่อกันที่เรื่องข้อดีข้อเสียมานะครับโดยผมขอเริ่มที่ข้อดีกันก่อนเนาะอย่างแรกเลยก็คือพี่นิวเนี่ยค่อนข้างไปได้หลายทีมมากๆเนื่องจากตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำเนาะ ซึ่งก็เป็นธาตุตั้งต้นของหลายๆปฏิกิริยานะครับอย่างถัดมาเลยก็คือตัวพี่นิวเองเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายตัวหนึ่งเนื่องจากพี่นิวเนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างครอบคลุมไม่ว่าจะทั้ง heal ตัวเองก็ได้หรือทำ damage เองก็ได้เนาะ แถมถ้าเกิดเรามีพี่นิว C1 เนี่ยการเล่นก็จะง่ายขึ้นไปอีกเนื่องจาก C1 ของพี่นิวเนี่ยจะช่วยในการต้านทานการหยุดชะงักเวลาชาร์จโจมตีเนาะ ส่วนข้อเสียส่วนตัวที่ผมเจอนะครับเนื่องจากพี่นิวผมเนี่ยเป็น C0 เนาะทำให้การเล่นถ้าเกิดอยากเล่นง่ายไม่ถูกขัดจังหวะเนี่ยอาจจะต้องใส่ตัวโล่เข้ามาในทีมนะครับ มาต่อที่เรื่องทีมกันบ้างนะครับอย่างที่คุยไปในหัวข้อก่อนหน้าเนาะว่าพี่นิวเนี่ยสามารถไปได้หลายทีมมากๆโดยผมเองจะมีตัวอย่างทีมมาให้ดูสักประมาณ 3-4 ทีมนะครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกก่อนเลยนะครับคือทีม Hyper Carry ทีมนี้ผมจะใช้เป็นตัว Neuvillette ฟูรินะคาซึฮะและซิโลเนนเนาะ ทีมนี้สำหรับผมถือว่าเป็นทีมที่เล่นไม่ยาก ยิ่งถ้าเกิดเรามี C1 ของพี่นิวเนี่ยก็จะช่วยเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าเกิดพี่นิวเป็นแค่ C0 แบบผมเนี่ยอาจจะต้องมีกดหลบกันบ้างในบางจังหวะเนาะ หลักๆของทีมนี้เลยคือเราจ่าย buff ทั้งหมดเนี่ยไปให้พี่นิวเพื่อให้พี่นิวเนี่ยทำ damage ออกมาได้ดีที่สุดนะครับ แต่ในทีมนี้ก็จะมีฟูรินะเนี่ยเป็น sub DPS ช่วยทำ damage จากนอกสนามได้เหมือนกัน โดยผมจะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
お披露目だ。やめてくれ。世界を熱狂の渦に。
はっ、それ、風の雲の行くごと。
どよめく神学、火炎を刻め。
頭を垂れろ。私は帰ってきた。
มากันที่ทีมต่อมากันเลยนะครับคือทีมของ Niloubloom ทีมนี้ผมใช้เป็นตัว Neuvillette นิลูไนฮิดะและไปซูเนาะ ทีมนี้ก็จะเป็นทีมระเบิดมะเฟืองของนิลูนะครับซึ่งจะบังคับจัดทีมได้แค่น้ำกับไม้เท่านั้นสำหรับใครที่ไม่มีไปซูเนี่ยผมแนะนำว่าเราไปใช้เป็นน้องเหยาๆแทนก็ได้เนาะทีมนี้สำหรับผมถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ทำ damage โดยรวมได้ออกมาค่อนข้างดีเลยโดยผมจะขอทิ้งตัวอย่าง gameplay เอาไว้ดูนะครับ
行くよ。手をつなぎましょう。
薬も毒になり得ます。命の泡沫となるがいい。騒ぐな。
覚えたわよ。
良薬は口。頭を垂れろ。
見逃さないで。
高き。私は下げず。
มากันที่ทีมที่ 3 แล้วนะครับ คือทีม Hyperbloom ทีมนี้ผมใช้เป็นตัว Neuvillette ไรเดน ไนฮิดะ และจงลี่ ทีมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นง่ายมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยมีปู่คอยเปิดโล่ให้อยู่แล้ว ส่วนน้องนาเนี่ยเราใช้เป็นตัวแปะไม้ และพี่นิวเนี่ยก็จะเป็นตัวสร้างเม็ดมะเฟืองเนาะ แล้วเราเนี่ยจะให้ไรเดนเนี่ยเป็นคนปิดมะเฟืองนะครับ ทีมนี้ถือว่าเป็นอีกทีมที่ทำ damage ได้ออกมาค่อนข้างดีเหมือนกัน และก็เล่นสนุกด้วย โดยผมจะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
剣女盤石。
全部丸見。
裁きの雷。
討伐となるがいい。頭を垂れろ。
มากันที่ทีมสุดท้ายนะครับคือ Neuvillette และแก๊ง4ดาว ทีมนี้ผมใช้เป็นตัว Neuvillette เบนเนตเซียงหลิงและซูโครสทีมนี้อาจจะต้องเอาตัวไปชิดมอนหน่อยนึงเนาะเพราะ ultimate ของเซียงหลิงเนี่ยไม่มีระยะที่ไกลมาก ส่วนเบนเนตเนี่ยเราจะมาช่วยในการรีพลังงานให้กับเซียงหลิงนะครับและซูโครสเนี่ยจะช่วยในการรวบมอนและช่วยแจก EM ให้กับทีมด้วย โดยผมจะขอทิ้งตัวอย่าง gameplay เอาไว้ให้ชมกันนะครับ
燃えろ、みんなは俺が。
話が通じないなら叩くまででしょ。6308。
騒ぐな、全部。私は帰ってきた。
มากันที่เรื่องสุดท้ายนะครับคือความน่าสุ่มใน patch ปัจจุบันสำหรับผมนะครับพี่นิวถือยังเป็นตัวละครที่ไม่ตก meta และยังคงเก่งอยู่เนาะด้วยความที่พี่นิวเองเนี่ยเป็นตัวละครที่ครบเครื่องในตัวเองอยู่แล้วทั้ง heal ตัวเองก็ทำได้ทั้งทำ damage เองก็ทำได้เช่นเดียวกันก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเก่งตั้งแต่ C0 แล้วเนาะและผมเองก็คิดว่าตัวละครนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับเนื่องจากตัวพี่นิวเองเนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำซึ่งเป็นธาตุ base เนาะเลยทำให้ค่อนข้างยืดหยุ่นและสามารถจัดทีมไปได้หลายทีมเลยก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมาพูดคุยกันของ Neuvillette ที่ rerun มาใน patch 5.2 ครึ่งหลังนี้เนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการช่วยตัดสินใจเลือกตัวละครตัวนี้เนาะส่วนคลิปนี้ถ้าเกิดมีจุดไหนผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยและสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมในจุดที่ผมขาดตกกันได้นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็น่าจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ